ก่อนจะตัดสินใจซื้อคอนโดสักที่เราอาจมองข้ามบางจุดไป ทางโครงการจึงจัดทำข้อมูลเบื้องต้นไว้สำหรับลูกค้าทุกท่านครับ สวัสดีครับ ผมสอนรามที่ปรึกษาการขายโครงการเดอ ลาพีสจรัญ 81 จากบริษัท Grand Unity Development ครับ โครงการเดอ ลาพีสจรัญ 81 เป็นคอนโดพร้อมอยู่ที่มาพร้อมกับวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ติดถนนจรัญสนิทวงศ์ใกล้รถไฟฟ้า MRT สถานีบางพลัดเพียงแค่ 100 เมตร ทำให้การเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองเป็นไปได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนั้นยังสะดวกด้วยการเดินทางแบบรถยนต์ ใกล้ทั้งทางด่วนศรีรัช สะพานพระราม 7 สะพานกรุงธน รายล้อมไปด้วยโรงพยาบาล สถานศึกษา แหล่งงานจากทางภาครัฐและเอกชน นับว่าเป็นโครงการที่ครบครัน ตอบโจทย์การใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ เดอ ลาพีสจรัญ 81 ตั้งอยู่บนเนื้อที่ประมาณ 3 ไร่ เป็นคอนโด high-rise สูง 32 ชั้น 1 อาคาร ห้องพักมีความเป็นส่วนตัวเพียง 635 ยูนิต อาคารจอดรถ 8 ชั้นอีก 1 อาคาร สามารถจอดรถได้มากถึง 41% ล็อบบี้จะเป็นแบบ double volume สูงถึง 9 เมตร เน้นการออกแบบโทนสีขาว เรียบหรูสบายตา ทำให้รู้สึกผ่อนคลายทุกครั้งที่มานั่งพักผ่อนหรือต้อนรับแขก หากท่านใดต้องการเปลี่ยนบรรยากาศในการทำงาน สามารถมาใช้พื้นที่ Co-working Space เพื่อนั่งทำงานหรือนัดติวหนังสือ หรือหากต้องการประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางโครงการก็มีพื้นที่ห้องประชุมแยกออกมาต่างหากให้ด้วยครับ ในส่วนของด้านข้างล็อบบี้ยังมี Outdoor Garden ที่ให้ลูกบ้านสามารถมานั่งพักผ่อนพร้อมกับสัมผัสธรรมชาติได้มากขึ้นด้วยครับ และตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 32 ชั้นส่วนกลางซึ่งถือเป็นไฮไลท์ของโครงการ มีทั้ง Sky Infinity Edge Pool Sky Fitness และ Sky Lounge ส่วนกลางทุกจุดสามารถดื่มด่ำกับวิวแม่น้ำได้แบบ 180 องศา ทั้งฝั่งทางสะพานพระราม 7 และฝั่งทางสะพานพระราม 8 ครับ และนี่คือ Sky Fitness ที่จัดเตรียมเครื่องเล่นมาให้อย่างครบครัน เชื่อมต่อกับ Sky Infinity Edge Pool ที่ลูกบ้านสามารถออกกำลังกายพร้อมกับชมวิวแม่น้ำและวิวเมืองได้อย่างไม่มีอะไรบดบังเลยครับ และนี่คือห้อง One Bedroom ขนาด 26 ตารางเมตร จุดเด่นของห้องนี้คือการแบ่งสัดส่วนชัดเจน ระหว่างห้องนั่งเล่น ห้องนอน และห้องครัวได้อย่างลงตัว แต่ยังคงความโปร่งโล่งด้วยฝ้าเพดานสูงถึง 2.75 เมตรครับ ในส่วนของประตูทางเข้าจะได้เป็นแบบ digital door lock สามารถปลดล็อกได้ด้วยทั้งรหัส คีย์การ์ดและกุญแจ เมื่อเข้ามาจะเจอกับห้องนั่งเล่น สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ และยังมีระยะในการชมทีวีได้อย่างสบายตา ติดตั้งมาพร้อมตู้รองเท้า built-in ขนาดใหญ่ สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของพื้นที่ห้องนอน แยกสัดส่วนระหว่างห้องนอนและห้องนั่งเล่นด้วยกระจกบานสไลด์ 3 ตอน ยังได้ตู้เสื้อผ้า built-in และมีกระจก bay window ขนาดใหญ่ ชมวิวแม่น้ำจากทางห้องนอนได้เลยครับ ในส่วนของห้องครัวจะได้เป็นรูปแบบครัวปิดติดระเบียงทำให้ทำอาหารได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเลยครับ และยังได้ชุดครัว built-in ที่มาพร้อมเตาไฟฟ้าและที่ดูดควันด้วยครับ และนี่คือห้องตัวอย่าง One Bedroom Plus ขนาด 34.5 ตารางเมตร ของโครงการเดอ ลาพีสจรัญ 81 ครับ เมื่อเข้ามาในห้องจะพบกับความสูงโปร่ง เพราะโครงการทำฝ้าเพดานสูงถึง 2.75 เมตร ห้องอเนกประสงค์ใช้งานได้จริง แยกเป็นสัดส่วน เชื่อมต่อพื้นที่ระหว่างห้องครัวและห้องนั่งเล่นด้วยเคาน์เตอร์ Kitchen Island ครับ ในส่วนของประตูทางเข้าจะได้เป็นแบบประตู digital door lock สามารถปลดล็อกได้ด้วยทั้งรหัส กุญแจแล้วก็คีย์การ์ด เมื่อเดินเข้ามาภายในห้องนั่งเล่น สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้ ที่มาพร้อมกับตู้รองเท้า built-in ขนาดใหญ่ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ และกั้นสัดส่วนระหว่างห้องนั่งเล่นและห้องนอนด้วยกระจกสไลด์ 3 ตอนสูงจากพื้นถึงฝ้า ซึ่งเป็นกระจกนิรภัยด้วยครับ ถัดมาเป็นพื้นที่ในส่วนของห้องนอนครับ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้ถึง 6 ฟุต และทางห้องนอนได้ติดตั้งตู้เสื้อผ้า built-in จากทางโครงการให้แบบนี้เลยครับ ไฮไลท์ของห้องนี้คือหน้าต่าง bay window ขนาดใหญ่ สามารถชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่างเต็มที่จากบนเตียงนอนได้เลยครับ ถัดมาจะเป็นพื้นที่ของห้องครัวที่เชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่น โครงการ built-in ชุดครัวที่มาพร้อมเตาไฟฟ้าและที่ดูดควัน ความพิเศษของห้องนี้คือทางโครงการได้ติดตั้ง Kitchen Island ที่เป็นเหมือนพื้นที่เตรียมอาหาร รับประทานอาหารพร้อมกับชมทีวีไปด้วยครับ และนี่คือห้องอเนกประสงค์ครับ ภายในห้องจะเป็นห้องขนาดใหญ่ใช้งานได้จริง สามารถทำเป็นห้องนอนอีกห้องก็ได้ เพราะทางโครงการได้ติดตั้งแอร์มาให้ด้วยครับ หรือสามารถทำเป็น walk-in closet หรือห้องนั่งทำงานในช่วง work from home นี้ก็ได้ครับ และในส่วนของห้องน้ำทางโครงการได้ให้ชุดสุขภัณฑ์จากฮาเฟเล่แยกระหว่างส่วนเปียกส่วนแห้งด้วยกระจกนิรภัย เพื่อความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยครับ และนี่คือห้องตัวอย่าง 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำขนาด 60 ตารางเมตร จากโครงการเดอ ลาพีสจรัญ 81 ครับ เมื่อเข้ามาในห้องจะรู้สึกได้ถึงความโปร่ง โล่ง โดยฝ้าเพดานสูง 2.75 เมตร และกระจกเต็มบาน สามารถชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้แบบ panoramic ที่มาพร้อมกับห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ พักผ่อนชมวิวได้อย่างเต็มที่ครับ ในส่วนของประตูจะได้เป็น digital door lock สามารถปลดล็อกได้ด้วยรหัส กุญแจ หรือว่าคีย์การ์ด ถัดมาจะเป็นตู้รองเท้า built-in ขนาดใหญ่ สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ ชุดครัว built-in ที่มาพร้อมเตาไฟฟ้าและที่ดูดควัน Kitchen Island ที่เป็นเหมือนพื้นที่เตรียมอาหารและรับประทานอาหาร ถัดมาเป็นส่วนของห้องนั่งเล่น สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารและโซฟาขนาดใหญ่ได้ พร้อมกับชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแบบ panoramic จึงเหมาะกับเป็นพื้นที่พักผ่อน และทำกิจกรรมของคนในครอบครัวอย่างยิ่งครับสองห้องนอนของเราพิเศษมาก ๆ เลยครับ เพราะฟังก์ชันเหมือนบ้านเดี่ยวเลย มีcorridor ที่พาเดินมายังห้องนอนที่ 2 สามารถเป็นห้องนอนสำหรับเด็ก ๆ ที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ภายในยัง built-in ตู้เสื้อผ้าและติดตั้งแอร์พร้อมผ้าม่านมาให้ด้วยครับ และนั่นนี้เป็นส่วนของห้องน้ำที่แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้อย่างชัดเจนด้วยครับ และถัดมาจะเป็นในส่วนของห้อง Master Bedroom ครับ ที่จะมีฟังก์ชันห้องน้ำในตัว มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้า Walk-in Closet ขนาดใหญ่ และยังได้กระจกบานใหญ่ สามารถชมวิวแม่น้ำจากในห้องนอนได้ด้วยครับ และทั้งหมดนี้คือโครงการเดอ ลาพีสจรัญ 81 โครงการที่มีดีไซน์โดดเด่น พร้อมสัมผัสวิวแม่น้ำเจ้าพระยาสุด exclusive ที่สุดบนถนนจรัญ หากท่านใดต้องการสัมผัสวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแบบผม สามารถนัดหมายเข้าชมโครงการเป็นการส่วนตัวได้ทุกวันเลยครับ